หนูอยู่แม่แมคโดนัลด์นะคะ
วันนี้บิ๊กไบค์มาทำอะไรลูก มาซื้ออะไร มาซื้อแฮปปี้มีลเหรอ เหรอ วันนี้แฮปปี้มีลเบอร์อะไรลูก
เบอร์ห้า
เบอร์ห้ากับอะไร
เบอร์หก
เบอร์หกเหรอ แล้วมันเป็นตัวอะไรรู้ยัง รู้ยัง ไม่รู้เหรออ่ะไม่รู้แกะดูไหมแกะปะ แกะดูดิวันนี้แฮปปี้มีลเบอร์อะไร เบอร์ห้ากับหก บอกแล้วบอกแล้ว แต่แถมตัวอะไรเอ่ย เบอร์ห้ากับหกตัวอะไร ถ้าตามถ้าตามในใบ ใบปิดนะครับ เบอร์ห้ากับหกวันนี้ก็จะเป็น ห้ากับหกนี่ มินเนี่ยนถูกปูหนีบกับมินเนี่ยนจอมเกรียน จอมเกรียนเบอร์หกนะครับ เบอร์สามตอนนี้จะเป็นมินเนี่ยนนัก ยกลูกเหล็ก เป็นตัวที่อยู่ชุดนักโทษด้วยกันเลยนะครับ นี่จ้ะ มินเนี่ยนเบอร์ห้าโดนปูหนีบนะ มินเนี่ยนโดนปูหนีบ โอ้โอ ถอดหมวกได้ด้วยนะ มีปุ่มข้างหลังนะครับ อ๋อ กดแล้วหมวกจะกระเด้งนะครับ เพราะว่าโดนปูหนีบ แล้วก็มินเนี่ยนเบอร์หกนะครับ มินเนี่ยนจอมเกรียน เล่นยังไง ปุ่มข้างหลังนะครับ อ๋อ แล้วมือก็จะควงลูกเหล็กนะครับ ก็เพิ่งออกวันนี้นะครับ หาซื้อกันได้ บางแม็ก เดลนอกบางสาขายังมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งให้ตามหากันนะครับ วันนี้กินจริงเลยนะ หนูสั่งเป็นตัวอะไร นักเก็ตเหรอ กินเลยไหม กินเลยเนี่ย โอเค งั้นขอจบรีวิวเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ ให้บิ๊กไบค์กินก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ ห้า สอง